สูตรคำนวณฝ้าฉาบเรียบ ในการคำนวณหาวัสดุงานฝ้าฉาบเรียบ เราจะใช้สูตรที่อ้างอิงจากยิปซัมตราช้าง โดยสูตรจะเผื่อความเสียหายให้แล้ว ห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้นั้นจะเป็นแค่เพียงการประมาณการ จึงควรไตร่ตรองก่อนนำไปใช้กับหน้างานจริง ต้องคำนวณวัสดุอะไรบ้าง วัสดุที่ใช้ในการติดตั้งฝ้าฉาบเรียบ จะแบ่งออกเป็น สี่ หมวดหมู่ได้แก่ หนึ่ง แผ่นยิปซัม สอง โครงฝ้าฉาบเรียบ สาม อุปกรณ์ชุดแขวน และ สี่ ปูนฉาบและผ้าฉาบ ตัวอย่างการคำนวณพื้นที่ หนึ่งร้อย ตารางเมตร แผ่นยิปซัมตราช้างขนาด หนึ่งพันสองร้อย คูณ สองพันสี่ร้อย มิลลิเมตร สูตรคือ พื้นที่คูณ ศูนย์จุดสามเจ็ด เท่ากับจำนวนแผ่น ก็จะเป็น หนึ่งร้อย คูณ ศูนย์จุดสามเจ็ด เท่ากับ สามสิบเจ็ด แผ่น โครงฝ้าฉาบเรียบตราช้าง ยาว สี่ เมตร สูตรคือ พื้นที่คูณ ศูนย์จุดเก้าสอง เท่ากับจำนวนโครง ก็จะเป็น หนึ่งร้อย คูณ ศูนย์จุดเก้าสอง เท่ากับ เก้าสิบสอง เส้น โครงริมตราช้าง ยาว สองจุดสี่ เมตร สูตรคือ พื้นที่คูณ ศูนย์จุดสามสอง เท่ากับจำนวนโครง ก็จะเป็น หนึ่งร้อย คูณ ศูนย์จุดสามสอง เท่ากับ สามสิบสอง เส้น คลิปล็อกตราช้าง สูตรคือ พื้นที่คูณ สองจุดหกสาม เท่ากับจำนวนคลิปล็อก ก็จะเป็น หนึ่งร้อย คูณ สองจุดหกสาม เท่ากับ สองร้อยหกสิบสาม ตัว พุกเหล็ก หนึ่งจุดห้า หุ่นตราช้าง สูตรคือ พื้นที่คูณ ศูนย์จุดแปดเจ็ด เท่ากับจำนวนพุก ก็จะเป็น หนึ่งร้อย คูณ ศูนย์จุดแปดเจ็ด เท่ากับ แปดสิบเจ็ด ตัว ฉากยึดท้องพื้นตราช้าง สูตรคือ พื้นที่คูณ ศูนย์จุดแปดเจ็ด เท่ากับจำนวนฉาก ก็จะเป็น หนึ่งร้อย คูณ ศูนย์จุดแปดเจ็ด เท่ากับ แปดสิบเจ็ด ตัว ลวดเบอร์ แปด ตราช้าง ยาว สาม เมตร สูตรคือ พื้นที่คูณ ศูนย์จุดแปดเจ็ด เท่ากับจำนวนลวด ก็จะเป็น หนึ่งร้อย คูณ ศูนย์จุดแปดเจ็ด เท่ากับ แปดสิบเจ็ด เส้น สปริงล็อกตราช้าง สูตรคือ พื้นที่คูณ ศูนย์จุดแปดเจ็ด เท่ากับจำนวนสปริง ก็จะเป็น หนึ่งร้อย คูณ ศูนย์จุดแปดเจ็ด เท่ากับ แปดสิบเจ็ด ตัว ขอล็อกโครงตราช้าง สูตรคือ พื้นที่คูณ ศูนย์จุดแปดเจ็ด เท่ากับจำนวนขอ ก็จะเป็น หนึ่งร้อย คูณ ศูนย์จุดแปดเจ็ด เท่ากับ แปดสิบเจ็ด ตัว สกรูยิงแผ่นยิปซัมตราช้าง กล่องละ ห้าร้อย ตัว สูตรคือ พื้นที่คูณ ศูนย์จุดศูนย์สามสอง เท่ากับจำนวนกล่อง ก็จะเป็น หนึ่งร้อย คูณ ศูนย์จุด ศูนย์สามสอง เท่ากับ สามจุดสอง หรือประมาณ สี่ กล่อง ตะปูคอนกรีตเฟอร์ริ่งไลน์กล่องละ ห้าร้อย กรัม สูตรคือ พื้นที่คูณ ศูนย์จุดหนึ่ง เท่ากับจำนวนกล่อง ก็จะเป็น หนึ่งร้อย คูณ ศูนย์จุดหนึ่ง เท่ากับ หนึ่ง กล่อง ตัวต่อโครงตราช้าง สูตรคือ พื้นที่คูณ ศูนย์จุดสี่แปด เท่ากับจำนวนตัวต่อโครง ก็จะเป็น หนึ่งร้อย คูณ ศูนย์จุดสี่แปด เท่ากับ สี่สิบแปด ตัว ปูนฉาบรอยต่อตราช้าง ถุงละ ยี่สิบห้า กิโลกรัม สูตรคือ พื้นที่คูณ ศูนย์จุดศูนย์สองหนึ่ง เท่ากับจำนวนปูน ก็จะเป็น หนึ่งร้อย คูณ ศูนย์จุดศูนย์สองหนึ่ง เท่ากับ สองจุดหนึ่ง หรือประมาณ สาม ถุง ผ้าฉาบยิปซัม สามจุดห้า เซนติเมตร ตราช้าง ห่อละ สาม ม้วน สูตรคือ พื้นที่คูณ ศูนย์จุดศูนย์หก เท่ากับจำนวนห่อ ก็จะเป็น หนึ่งร้อย คูณ ศูนย์จุดศูนย์หก เท่ากับ หก ห่อ ซื้อวัสดุงานฝ้าฉาบเรียบได้ที่ไหน ที่ เฟอร์ริ่งไลน์ เรามี ห้า สาขาให้บริการ และสามารถจัดส่งได้ทั่วประเทศ สอบถามเรามาได้เลย โทร ศูนย์ สอง เก้า สอง หนึ่ง เจ็ด เก้า ศูนย์ ศูนย์ ไลน์ แอท เฟอร์ริ่งไลน์ และเว็บไซต์ เฟอร์ริ่งไลน์ ดอท คอม